ดำขณะที่พี่แป๊ะนะครับหัวหน้าค่ายของเจ้าเจรณชัยก็ออกมาขอโทษนะครับแฟนมวยที่ให้กำลังใจบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราครับคนแพ้ต้องดูแลตัวเองวันหน้าปรับปรุงใหม่นะครับก็เป็นโพสต์ของเจ้า ของพี่แป๊ะนะครับโพสต์ถึงเจ้าเจรณชัยตอรามอินทรามาที่ข่าวของเสี่ยแขกพีเคบ้างครับหลังจากที่สมิงดำเมื่อวานนี้เอาชนะรณชัยได้นะครับก็ต้องบอกว่าขึ้นแท่นมาเป็นมวยดังอย่างเต็มตัวแล้วครับผ่านรณชัยได้เสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองก็อัดฉีดครับ พระเล่มทองหนึ่งองค์นะครับทองคำห้าบาทเงินอีก ห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมนะครับผลักดันสมิงดำชอเจ้าบุญครับก้าวขึ้นชกในรายการวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ออกมาทำคลิปนะครับขอเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อขอความเห็นใจไม่ใช่ขอความเห็นใจ เขาเรียกว่าอะไรจะพูดไงให้มันดูสวยงามขอโอกาสในการชกวันแชมเปี้ยนชิพจากคุณชาตรีศรียอดธงก็คงต้องมารอลุ้นกันนะครับขุนพลค่ายพีเคเนี่ยก็ชก วันแชมเปี้ยนชิพกันหลายคนนะครับแต่ว่าสมิงดำตอนนี้เพิ่งมาปักหลักอยู่ เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าเสี่ยไก่ก็ยกทางด้านของสมิงดำให้เสี่ยแขกดูแลแล้วนะครับก็พร้อมที่จะหนุนชกวันแชมเปี้ยนชิพก็คงต้องมารอดูกันล่าสุดเนี่ยเห็นมีรายการแวบๆว่าจะ ชิงแชมป์นะครับที่ช่องสามกับ พระเอ่อกับเจ้าโยธินเอฟเอกรุ๊ปด้วยคงต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าฟอร์มล่าสุดเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับสำหรับสมิงดำชออาจารย์บุญนะครับก็อัดฉีด ห้าหมื่น ยินดีกับสมิงดำด้วยนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็